สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้หลังจากที่ว่าไม่ได้ถ่ายทำวิธีการทำอาหารมาหลายวันนะจ๊ะนี่หลังจากที่ว่าดูแมรี่ห่อหมกเสร็จสรรพเรียบร้อยก็มาทำกับข้าวกินกันต่อเลยเด้อจ้ะนี่วันนี้ให้น้องแนนเป็นแม่ครัวหัวปานจ้ะเพราะว่าแมรี่คงจะหมดเรี่ยวหมดแรงจากการทำห่อหมกเลยจ้ะนี่เดี๋ยวรอให้แมรี่นั่งกินข้าวอีกทีวัตถุดิบวันนี้มีอะไรเนาะหรือว่าทำเมนูอะไรยังไม่ได้บอก เอฟ ซี เลยเด้นี่
ทำหมูผัดถั่วจ้ะ หมูผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาว
หมูผัดพริกแกงจ้ะ
นี่ก็ใส่หมูไปเลยนะจ้าพริกแกงผัดแล้วจ้ะ
อันนี้พริกแกง ผัดกับอะไรเนาะนี่
กับน้ำมันจ้ะ <laughs>
<laughs> ไม่มีกะปิไม่มีอะไรใช่ไหม
มีมีใส่กะปิจ้ะหมูผัดพริกแกงใส่กะปิ
อ่า <laughs> ที่ถามนี่คือ <laughs> คืออยากรู้ว่าใส่อะไรนะจ๊ะนี่ใส่น้ำมันแบบจะแม่ครัวบอกไปแล้วนะจ๊ะนี่อันนี้ก็เป็นกะปิจากพี่อ้อยนะจ๊ะนี่พี่อ้อยที่ส่งมาให้นะจ๊ะนี่ก็ได้ทำเมนูหลายๆอย่างนะจ๊ะนี่
กับถั่วฝักยาวจ้ะ
แต่ของไม่หนุ่มมันหมดเลยหมดเลย
ทีนี้กะปิได้มาทางของพี่อ้อยกับของพี่นิ่มนะจ๊ะแต่ว่าของพี่นิ่มนั่นแมรี่เอาไปกินทำน้ำพริกกินมะม่วงกินตะขอหมดเลยนะจ๊ะอร่อยเหมือนกันนะจ๊ะทางของกะปิทางภาคใต้แล้วก็ของทางไอ้ระยองนะจ๊ะนี่
ใส่น้ำนิดหน่อยจ้า
นี่จะเป็นน่าจะเป็นสูตรเมนูทั่วๆไปที่ว่าเคยทำกันนั่นเลยนะจ๊ะนี่แต่ก็อยากจะให้ดูวิธีการทำของบ้านพี่โยว่าจะทำแบบไหนนะจ๊ะนี่
ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะจ๊ะผงนัว น้ำปลา
อย่าเพิ่งใส่เยอะนะจ๊ะเพราะมีกะปิดาเดี๋ยวค่อยสุกเราก็ค่อยชิมอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ
จ้าเดี๋ยวรอให้หมูสุกก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยมาใส่ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ
อ๋อมาจากนี่หมูก็สุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ๊ะขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะจ๊ะกะปิที่ว่าพี่โยใส่เป็นแบบกะปิเอ่อกะปิหวานนะจ๊ะที่ว่านั้นก็เลยลองใส่ลองเอามาใส่กับผัดอันนี้ดูนะจ๊ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
โอ้แต่ของไอ้นายก็นั่นแต่ไอ้นายเอ้ยกูไม่ได้นั่นมีแต่ใส่หัวเราพาหมดเลยเว้ยเออ
จ้าก็ใส่ใบมะกรูดเลยจ้า
ท่านพ่อ ตัวนานตอนนั้นมันขอไปเป็นอะไร
นี่ก็เสร็จแล้วจ้ะ
จ้ามากินข้าว
ถ้ารสชาติเค็มก็ปรุงเลย
ผัดถั่วด้วยกันจ้า
ก็พริกเขาเล็กในมันพริกเขา
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะหลังจากที่ว่าน้องแนนทำกับข้าวไว้รอแมรี่ก็ห่อหมกเสร็จพอดีด้วยจ้ะนี่ก็เชิงจะดึกหน่อยนะจ๊ะน้องแก้มง่วงนอนไหมนี่
ได้ นอนค่ะ
วันนี้ไม่เห็นสวัสดี เอฟ ซี เลยง่วงนอนแล้วไม่สวัสดีเลยเนาะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่ด้วยจ้า
มาจ้ะมาดูเมนูวันนี้นะจ๊ะนี่
ได้
ห่อหมกจ้ะที่เมลี่ทำนั่นแหละจ้ะอันนี้แล้วก็ผัดถั่วก็ไอ หมูสามชั้นใส่กะปิจ้ะนี่น้องแนนอันนี้น้องฝีมือน้องแนนจ้ะอันนี้ของเมลี่อันนี้ของมากินเขาก็เมลี่เด้อจ้ะเด้อ
โอเคค่ะก็น้องแก้มด้วยจ้า
ขอบคุณเนี่ยมันติดมืออันเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวกันจ้ะ
สวัสดีจ้า มาได้จ้ะมากินข้าวกับพี่โย
<laughs>
ข้าวรอบดึกเด้อจ้ะนี่ มัวแต่รอแมรี่ห่อหมกได้จ้ะให้แม่ห่อให้เสร็จนะจ๊ะก็เลย เป็นไงน้องแก้มห่อหมกอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อันไหนอร่อยจ๊ะ หนูได้ชิมอันนี้ยังล่ะหมูผัด กะปิยัง
ยังยัง
หนูไม่กินเผ็ด
สงสัย ติดใจห่อหมก กับ
ป้
ยาย
ปีพัดอันเนี้ยพอดีเลย
าอันนี้ ห่อหมกจะไม่เผ็ดกว่าอันนี้
ใช่
ขายไม่ไก่
เอาปีอันเนี้ยพัดอันเนี้ยรสชาติพอดีเลย
อร่อยเนาะ
น้องแน่
มันเป็นกะปิหวานจ้ะ
อืม มันมีของใส่กระดูก
อร่อยดี ไก่มันก็ต้องมีกระดูกสิคะ
วันนี้กินข้าวค่ำก็ได้ การมานั่งโต๊ะมาหินอ่อนเลยด้วยจ้ะ
มีฝนไม่ตกจากหัวฝนจะตกเล่นจัดเลยไม่ตก
อืม ไหนว่าไม่กินเผ็ด
กินเผ็ดไม่ได้
อืม
อันนี้มันไม่ได้อันนี้มันไม่เผ็ด
กินเผ็ดไม่ได้แต่จากห่อ
มันเผ็ดไอ้กินน้ำทำไมห้าห้า
แต่ห่อหมกนี่สู้ตาย
ของชอบเนาะ
<laughs>
อืม
มาถึงก็มาทวงยายเลยยายกินห่อหมกได้ด้วยได้ไหมด้วยได้ไหมอยู่
จะกลัว
กลัวยายไม่ให้กินเลยขอกระตังแม่มาสื่อยาย
จะครูให้ห่อให้กินอยู่น่ะ
โอ้
มาจะจัน
ส่วนมากห่อหมกแต่กินน่ะก็ส่วนมากก็เปล่าๆแหละอร่อยดี
โยก็ชิมไปแล้วเด้อแต่ห่อหนึ่งคนเดียวเลย
อืม
อย่างน้องแก้มกินก่อนเด้อจัน
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยด้วยเผ็ดด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อร่อย หลายวันแล้วแม่ไม่ได้ห่อกินสักทีใช่ไหมล่ะ ลวกไปเลยลูกอยากไปไม่ไหนแหละ
อืมมันจะย้อย
มันจะย้อยอะ
<laughs>
ไหนอันไหนย้อยเอามา
เป็นยังไงมันจะย้อย
มันเด้อจากใครอยากมากินก็มากินผมผมก็ไม่เรียกก็ น้องแก้มด้วยจ้ะ
มากินห่อหมกกับน้องแก้มด้วยจ้า
แต่แต่จ้าบอกจ้ะ
อันนี้จะถึงไหนแล้วเนาะปะนี้
จักมาถึงไหนอะกัน แม่ก็เนื้อชิมที่มือจากของที่ก็
น่าอร่อย
น้ำ
อืมนุ่มไม่หวังไก่เอาไก่แหละ
<laughs> ต่างวันนี้มดหนูมีบางแดดเอาไก่นี่
มาเช็ดดอก
อะไรอะไม่เผ็ดอร่อยด้วย
<laughs>
ไม่เชื่อ
บอกไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
หนูอยากกินของเผ็ดก็กินไปโหลด
ติดใจนะนี่
ป้าบอกแล้ว
เราจะติดใจนะนี่ จะได้ เดี๋ยวจะได้
กินเลยอันไหนอร่อยก็กินโลด
ให้แม่ไปพัดให้กินอีกนะ
มาจุดอะไรกูอ่ะ
อืม
อืมมากินนะ
อร่อยก็ทนเผ็ดไป
ดูยายก่อน
อร่อยทุกอย่างเลยทำไมต้องดูยายล่ะ
ยาย ยายปะ แล้ว
หือ
ยายออกอากาศแล้ว
ออกอาการตอนไหน
ได้
ไม่ใช่ชิมหัวมุกนี่
หนู หนูเห็นหนูไปมองได้อะ
จะต้องที่พี่โยบอกนี่ตรงหมายที่ออนนี่แม่ได้จะทำหลังคาอยู่ด้วยจ้ะ
อือหือ
แล้วก็จะอา ค่อยๆทำแล้วก็ปรับพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวพี่โยก็จะพยายาม อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆนะจ๊ะว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่ว่า เออมานั่งกินข้าวอะไรตรงนี้นะจ๊ะ
ถ้าว่ายายเปลี่ยนประตูบ้านนั่นนี่ยายก็จะได้พังเขาออกใหม่แล้ว ไม่จะเปลี่ยนต้นครัวก็ได้
ปิดทางนู่นใช่ไหม
ใช่ มันก็ได้แล้วก็จะได้เป็น จะได้เขาออกได้
ใช่
เวลาทำกับข้าวเองก็ได้มานั่งกินนี่ได้
อืมแกไม่ยอมเอาใบยอไปเลยจ้ะ
แล้วยาย มุงยายก็ ยายเตาเก็บมันอยู่ไหน
แล้วฝนตกเตาแค่ก็จะเปียก
ไปเปียกไงเหรอมุงหลังคา
คนนี้นะบอกว่ายายกำลังจะทำ หนูเกมเห็นไหมแล้วน่ะยายหอบเสาลงหลุมอยู่คนเดียวน่ะ ต้นนั่นน่ะดิ ยายเตรียมผมมุงหน่อยดินะลังไปหาใหม่ดิ
ไม่ไม่มีใครช่วยได้
น้องเกมไม่อยู่เบ้ยน้องเกมก็น้องกาไปโรงเรียนล่ะ ก็ไม่มีคนช่วยยายเด้อ พี่ติงก็ไปทำงาน
พี่พี่นัท
พี่นัท <laughs> พี่นัทไม่ไหวเลยลูก
เลือกกันยกเครื่องนี้
อยู่งานแต่ที่ยายยาย
อร่อยจ้ะวันนี้คือว่าข้าวเพิ่มจ้ะ ห่อหมกก็อร่อยผัด ถั่วใส่หมูสามชั้น ก็อร่อยจ้ะ
อร่อยอร่อย
มีอะไรให้แก้เผ็ดหรอกนะ
<laughs> เคฟกินไหมเราเมื่อกี้นี่ เอามา เอาเคฟไหมเมื่อกี้
กินโตเกียว
ที่เขามาขายเนี่ย
หมดแล้ว
โตเกียวมีกินโตเกียว
โอ้ มีเคฟแค่อันเดียวนี่ไง
ก็เอากินกินหมดแล้วยังไง
โอ้
อีกินโตเกียว
นี่
อันหนึ่งหน่อย ไม่ได้ใหญ่จนแข็งหัวนี่
เอาไม่ใช่ยงเพื่องอันนี้
อืม
โตเกียวมันเป็นแบบวงกลม
เบื้องกับเบื้อง
เออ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 
ใส่หมูใส่ลูกชิ้นข้างใน
โอ้
เนื้อใส่
อืมไม่เราก็วงกลมใช่ไหม
ใส่เค็ม
อืม
มานั่งตรงนี้ก็สบายดีจ้ะนี่ เวลารถวิ่งรถอะไรก็ไม่ค่อย หนวกหูเท่าไหร่นะจ๊ะ
ไกลเสียงดังไกลมลพิษ <laughs>
ยังไข่
ไม่
จ้ะบ้านพี่โยกินอะไรง่ายๆกับข้าวธรรมดาแบบนี้แหละจ้ะ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรทำปั๊บปั๊บปั๊บก็ได้กินเลยนะจ๊ะ
ยังไม่เงียบ
หึ
ขึ้นมาก็เร็ว
เอาแชร์เต็มเลย
โอ้ยเหนื่อยจักเลย
กินคนเดียวดูกระดูก
อืม สงสัยจักแต่ต้นไก่หรอวะ
<laughs> ให้กินผัดถั่วมันเจือด้วย
ไม่แย่
อุ้ยอุ้ยตัวมันตัว
หมูกระโดด
เออหมูกระโดดหมูกระโดดจะได้ต้องเอาคืน
ผัดถั่วเดี๋ยวยายก็แย่งหมู
<laughs>
มันมีของแก้เผ็ด
มีอะไรคะ
อืม
เออไปทำอะไรมึง อืมได้
เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่เดี๋ยวลูก
อยู่ใกล้แล้ว
แล้ววันนี้ก็ไม่มัดผมด้วย
อืมมา
เลยทำไมหวี เออ
เวลาเขากินข้าวหนูอย่าไปทำอะไรอย่างนี้นะแค่ไหนก็ช่าง มันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เราเสื้อผ้าไม่มีแบบป่าดีกว่านี้เหรอนี่ลูก
ถอดเสื้อนี่เป็นเสื้อเอวลอยเขาผูกกางเกงเอวสูง
อืม มาหาก็ซื้อไม่เจอ
ก็มาใส่
เออหนูมีเอวไหม
มีพุง
แล้วก็
พอมันเหลือมาก็เห็นพุงมันดิไม่มีอะไรแบบช่วยเอวด้วยนะ
<laughs> ตัวพุง
นี่ โอ้
ตัวขี้โพ
พออิ่มแล้วต้องรู้เพชร
อืมไปสวนยิงอยู่เนี่ย วัวกินอยู่ ไม่สูงยาก อ่า ยายก็ไม่ไหวแล้ว ยายก็เผ็ดเหมือนกัน
แต่ว่าแต่น้องแก้มเพชรไอ้จ้ะยายก็ เพชรอะไรด้วยจ้ะนะ
พอตอนแรกก็ไม่เผ็ด บอกแต่หลานน่ะไม่เผ็ดไม่เผ็ด พอกินไปนานๆเผ็ดแต่หัวมุกน้องแก้มเผ็ดก็ยังกินได้นี่
ของชอบนะ
ถ้าลองให้กินเปล่าๆนี่จะมุดสักสามห่อหรือวันคนเดียวเนี่ย
แบบนี้
หมด
แบบนี้ ลองทำสิ
เผ็ดด้วยอร่อยด้า
เพชรจ้าอร่อยด้วย
<laughs>
แบบ
อร่อยไหม
เผ็ดเลย
อืมอร่อยไหมกินข้าวมื้อชาม
อืม ใช่
ว่าหาเรียกว่าหาที่เจียว
อืม
เอาอีกไหมล่ะ
เฮ้ย
อ่า
เผ็ด
อืมวันนี้สองชามพี่โยก็อิ่มเลยจ้ะ
เอแหล่เลยอิ่มเอแหล่เลย
หมูขนาดลูกกินมาก่อน อืมโลกขนาดโลกกินเขาก่อน
จนน่าจะ
อืม
ชนะอยู่ดอก อะไรไปกี่อย่างแล้วจ๊ะก่อนมากินข้าวเนี่ย
หามือยาง
อืม
กี่อย่างกี่อย่าง
แล้ว หนึ่งเดียว
<chuckles>
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะก็พามานั่งกินข้าวกับโต๊ะหมาหินอ่อนจะดีวันนี้ไม่มีฝนไม่มีอะไรนะจ๊ะ เมื่อวานนี่เชิงมีฝนแล้วก็พี่โยก็เลิกสองทุ่มได้นะจ๊ะ โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า <chuckles>